อายเดินทางมาจากนาเมืองสารคาม เมืองที่มีสมญานามตะกะศิลาอีสาน
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมวิทยพิชาติตอขรรค์ชัยฟาร์ม จังหวัดมหาสารคามครับในช่วงนี้ก็ถือว่าอากาศร้อนจัดนะครับสิ่งที่ควรระวังในช่วงนี้นั่นก็คือระวังไก่ขาดน้ำนะครับสิ่งที่น่ากลัวและก็หลายๆคนมองข้ามถ้าไก่เนี่ยขาดน้ำประมาณ 3-4 ชั่วโมงเนี่ยระบบภายในเขาจะเสียนะครับจะรวนทำให้ปอดแห้งทำให้ในเรื่องของระบบการย่อยในร่างกายของเขาเนี่ยไม่ดีพอนะครับอาจจะมีขี้ต๊อกบ้างนะครับหรือว่าอีกอย่างหนึ่งนะครับในเรื่องของความสะอาดของน้ำเนี่ยสำคัญเพราะว่าในช่วงนี้ไก่จะกินน้ำเยอะนะครับเพราะว่าอากาศร้อนมากเพราะฉะนั้นอ่างน้ำแอ่งน้ำอะไรก็ตามนะครับควรที่จะทำความสะอาดทุกวันนะครับอย่าปล่อยปละละเลยเพราะว่าถ้าน้ำไม่สะอาดไก่กินน้ำเข้าไปเยอะๆมันจะเกิดเป็นแบคทีเรียเกิดเป็นการติดเชื้อโรคนะครับเกิดเป็นโรคอหิวาตามมาอีกและอีกอย่างหนึ่งที่ผมเป็นห่วงนั่นก็คือสภาพอากาศนะครับช่วงนี้มันก็จะมักเกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของลมกรรโชกอะไรพวกนี้นะครับระวังกันด้วยในฤดูนี้โอเคครับสำหรับ EP นี้ขออนุญาตมาแชร์ประสบการณ์ให้กับพี่น้องคนรุ่นใหม่ที่ทักเข้ามาหาผมเยอะมากในช่วงนี้นะครับว่าพี่ครับผมจะเข้ามาในวงการไก่ชนในสายพาณิชย์ทำเป็นเชิงพาณิชย์เนี่ยอยากจะทำเพื่อที่จะแบ่งเป็นลูกเจี๊ยบเนี่ยเราควรที่จะเริ่มต้นอย่างไรถึงจะสามารถที่จะระบายของได้เมื่อเราเพาะพัฒนาขึ้นมาแล้วนะครับ EP นี้มีคำตอบลองไปรับฟังดูครับผมจะแบ่งในเรื่องของการทำการตลาดอยู่3ระดับนะครับสำหรับพี่น้องที่ทักเข้ามาสอบถามผมเนี่ยนั่นก็คือการพัฒนาขึ้นมาแล้วก็แบ่งในระดับที่1นั่นก็คือแบ่งลูกเจี๊ยบเลยอันดับแรกการตั้งเป้าหมายที่จะเพาะพัฒนาขึ้นมาแล้วแบ่งเป็นลูกเจี๊ยบเลยเนี่ยนะครับสิ่งที่จะทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จไวมากที่สุดนั่นก็คือการแบ่งสายดังๆไม่ว่าจะเป็นฝั่งทางพม่าหรือเชิงนะครับคุณเข้าหาซุ้มใหญ่ฟาร์มดังระดับ best เลยของประเทศนะครับที่เขามีชื่อเสียงมากที่สุดนะครับเข้าไปขอแบ่งสายเลือดจากเขาไม่ว่าจะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เข้ามาพัฒนาเมื่อได้ลูกเจี๊ยบเราก็สามารถที่จะประกาศหรือว่าสามารถที่จะลงโปรโมทได้เลยนะครับว่าลูกที่ได้คือสายเลือดของพ่อดังแม่ดังฟาร์มดังแน่นอนครับสายดังมันก็มีคนสนใจมากกว่าอยู่แล้วนะครับถ้าท่านจะแบ่งเป็นลูกเจี๊ยบที่ตอขรรค์ชัยฟาร์มเนี่ยเราไม่ได้ดังนะครับถ้าท่านจะเข้ามาแบ่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จากผมเพื่อไปทำเพื่อแบ่งลูกเจี๊ยบเนี่ยผมบอกตรงๆว่าท่านอาจจะขายไม่ได้เพราะว่าฟาร์มของเราไม่ได้ดังขนาดนั้นแต่ถ้าท่านจะนำไปเพาะพัฒนาเพื่อแบ่งในระดับที่2หรือว่านำไปใช้งานในระดับที่2ที่3นั่นก็คือในช่วงที่เขาเป็นหนุ่มนำมาเช็คมาคัดท่านสามารถที่จะแบ่งต่อได้คือเราเพาะพัฒนาขึ้นมาไม่มุ่งหวังไม่ตั้งเป้าหมายที่จะแบ่งเป็นลูกเจี๊ยบแต่รออายุของเขาได้ 7-8 เดือนแล้วเช็คดูนะครับพอเช็คผ่านเราค่อยแบ่งแบบนี้นะครับสายของเราพอจะไปได้ถึงจะไม่ได้เก่งแบบหวือหวาอลังการก็ตามนะครับแต่ผมเชื่อมั่นว่าสายของเรานั้นสามารถขายตัวเองได้แต่สำหรับใครที่มุ่งหวังเข้ามาแบ่งสายของเรา เพื่อที่จะไปเกทับเพื่อที่จะไปโฆษณาแบ่งเป็นลูกเจี๊ยบเนี่ยผมบอกตรงว่าเราสู้คนอื่นไม่ได้หรอกครับที่ต.ขรรค์ชัยเพราะว่าเราไม่ใช่ซุ้มใหญ่ฟาร์มดังเราไม่ได้มีผลงานขึ้นป้ายเยอะขนาดนั้นนะครับส่วนมากที่ทำมาก็คือผมก็จะอยู่เป็นเบื้องหลังที่ส่งให้กับพี่น้องไปถึงจะมีการชิงแชมป์เงินสูงนะครับแต่ผมก็ไม่ได้นำมาโปรโมทนะครับเพราะว่าเราคิดว่าเราส่งให้กับพี่น้องไปแล้วสิทธิ์ก็คืออยู่กับพี่น้องนะครับเราขอเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังในการส่งต่อความสำเร็จให้กับพี่น้องนะครับคลิปนี้ถือว่าเป็นการเปิดใจคุยกันสำหรับน้องๆคนรุ่นใหม่ที่ทักเข้ามาสอบถามผมนะครับถ้าใครเชื่อมั่นในต.ขรรค์ชัยฟาร์มนะครับผมแนะนำว่าคุณเอาไปเพาะพัฒนาขึ้นมาแล้วไม่ต้องมุ่งหวังในเรื่องของการแบ่งเป็นลูกเจี๊ยบนะครับหรือถ้ามีคนสนใจคุณก็ค่อยแบ่งนะครับแต่ผมอยากให้ท่านนั้นเพาะเลี้ยงให้ได้เป็นหนุ่มเป็นสาวหรือว่าถึงเวลาคัดนะครับคุณค่อยเช็คคัดแล้วก็นำตรงนั้นมาแบ่ง นะครับถ้าในลักษณะนั้นเนี่ยผมกล้าการันตีให้ได้ว่าเราสามารถที่จะตอบโจทย์ให้กับพี่น้องได้นะครับสำหรับ EP นี้ก็ฝากไว้ด้วยครับถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับดูแลสุขภาพด้วยครับสวัสดีครับผม